บนชั้นเทวโลกสมบัติแล้วแต่เป็นเครื่องทิพย์ทั้งนั้น ทิพย์และสมบัติของผู้กระทำไว้แล้ว อันอย่างดี ทีนี้ก็พอเห็นกรรมนิมิตคตินิมิตและปฏิภาคนิมิตความสว่างไสวที่เราก็ทำไว้แล้ว ในขณะจะแตกดับ ความเหน็ดเหนื่อยก็ไม่มีอะไรกับผู้จะแตกดับ เพราะหากได้ตายสมัยอายุ 70-80 พอออกจากร่างนี้ก็อายุ 17-18 จึงว่าสิ่งอะไรสิ่งนั้นเป็นของเสื่อม ของเสื่อมและของเจริญมันอยู่ด้วยกัน นี่ เพราะขอให้พวกเราทั้งหลายกำลังฝึกสมาธิอยู่ เพื่อจะให้รู้ความเป็นจริง ปัจจตังรู้เฉพาะตน นี่คำนี้แหละเป็นเครื่องไม่ประมาท